สำหรับคลิปนี้ก็มี การตอบคำถามของผู้คอมเมนต์มา และก็อธิบายอารมณ์ให้ฟังอาการให้ฟัง กราบเรียนถามข้าเป็นไข้หวัดไม่สบายหนักมากก่อนนอนก็กินยาแก้ไข้และนอนภาวนาดูลมไปเรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายเกิดอาการแข็ง อาจด้วย ยังมีไข้ไม่มีแรงต่อต้านก็ปล่อยร่างกายเป็นอย่างนี้ นั้นจนกระทั่งเกิดแสงสว่างวับ พอแสงสว่างวับขึ้นมาจิตก็รู้สึกสบาย ผ่อนคลายและร่างกายก็คลายออกเป็นชั่วขณะ ส่วนอาการขนลุกนี่ เป็นตลอดค่ะ อาจจะเป็นเพราะพิษไข้ และหนาวก็เลยเปลี่ยนอิริยาบถตื่นเลยค่ะ ต่อคืนที่สองหลัง4 ทุ่ม ปวดหัวตุ๊บๆหลังกินยาทิฟฟี่บวกไมเกรน ก็นอนภาวนา คือจะกินทิฟฟี่เพื่อจะรักษาไมเกรนนี่ก็เป็นไมเกรนด้วย ปวดหัวตุ๊บๆด้วยแล้วก็เป็นไมเกรนด้วย นะก็นอนภาวนาดูลมแล้วก็ช่วงอกกระเพื่อมไปเรื่อยๆร่างกายก็เกิดอาการแข็งทื่ออีก แล้วจิตก็สงสัย สำรวจดูท่านอน ตัวเอง และคิดหาวิธีให้คลายออกทั้งกลืนน้ำลาย และต่อ และกระดิกนิ้วในที่สุดก็คลายได้ แล้วมากดดูนาฬิกาเที่ยงคืนพอดีเจ้าค่ะ เลยอยากถามพระคุณเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย ทำไมร่างกายถึงไม่ตัดหลับ และหากเป็นแบบนี้เรื่อยๆต้องทำอย่างไรต่อไปจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน ตอบทีละนิดแล้วกันตอบทีละท่อนท่อนแรกก่อน กราบเรียนค่ะถามข้าเป็นไข้หวัดไม่สบายหนักมาก ร่างกายไม่สบายแล้วแต่เป็นนักภาวนา คงจะปฏิบัติมา พอสมควร ก่อนนอนก็กินยาอันนี้ก็เป็นคือฆราวาสเนี่ยนะ คือถ้าเป็นฆราวาสนะมันก็ยังหนักไปทางเรื่องของร่างกายกับจิตใจภายนอกด้วยกายหยาบกับจิตหยาบเนี่ยมันจำเป็นต้องบริหารขันธ์ต้องทำมาหากินอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นโรค เกี่ยวกับเรื่องการที่จะปวดหัวเป็นไข้ไม่สบายและกินยานี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา จนกระทั่งอันนี้เป็นเรื่องของภายนอกนะกายนอกจิตนอกจิตนอกมีความนึกคิดกายนอกก็มีธาตุดินน้ำไฟลมมันก็ต้องเป็นเรามีความไข้เจ็บเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความไข้เจ็บไปได้ ก็เราไม่สามารถจะทรงอารมณ์ภายในได้ตลอดเวลาไงนะคราวนี้เราก็เลยมานอกบ้างในบ้างเพราะพอมาถึงภายนอกเนี่ยเรา ใช้งานมันหนักเกินไปมันก็ต้องมีความไข้เจ็บเป็นธรรมดาเราไม่สามารถที่จะล่วงพ้นความไข้เจ็บไปได้แล้วก็กินยาไป กินยาแก้ไข้และนอนภาวนาก็นี่อาศัยว่าเป็นนักภาวนาด้วย แล้วก็ภาวนาจ้ะการภาวนาจะนั่งนอนยืนเดินอะไรเราก็ทำสติให้ต่อเนื่องนะเพื่อน้อมเข้าสู่ เห็นกายและก็ในกายเนืองๆเพื่อจากกายนอกจะละกายนอกเข้าสู่กายในเราก็ต้องมีข้อปฏิบัติคือสติปัฏฐานสี่นั่นเอง นอนภาวนาดูลมไปเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าทรงสติไว้ดีไม่หลับไม่เผลอหลับ <laughs> จนกระทั่งเกิดอาการแข็งทื่ออาการแข็งทื่ออาจจะ อาการแข็ง นะ อาการแข็งทื่ออาการแข็งทื่อเนี่ยเกิดจากการเราเจริญสติดูลมหายใจนั่นเอง เมื่อสติดูลมหายใจมากก็ดูรูป ก็รู้ดูลมก็ดูมาดูรูปนั่นแหละ ธาตุลม เมื่อสติอยู่กับลมปุ๊บเนี่ยสมาธิก็มาค่อยๆบังเกิดรวมตัวขึ้น ถ้ามันรวมตัวถ้าสมมุติว่ามันรวมตัวขึ้นได้ถึงระดับ สมาธิที่ เริ่ม ถ้าเข้าสู่ระดับฌานนะ มันก็จะมาตรฐานมั่นคงเป็นอัปปนาสมาธิ อาการแข็งเนี่ยอาจจะ มันก็จะเกิดอาการแข็งทื่ออย่างนี้แหละ นะเพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นสมาธิ นะ อาจด้วยยังไม่มีไข้ไม่มีแรงต่อต้านคือไม่ ถึงจะมีแรงต่อต้านยังไงก็ช่าง นะสมาธิที่มันจะเกิดเราห้ามไม่ได้แต่เราสามารถเร่งให้มันหลุดออกมาได้ โดยการเจริญวิปัสสนา แต่กรณีเราพูดถึงเรื่องถ้าสมมุติว่าสติสมาธิอยู่กับลมจนกระทั่งเกิดเข้าถึงระดับ นะสมาธิแล้วระดับฌาน เพราะฉะนั้นอาการแข็งทื่อจะปรากฏขึ้นเป็นการปรุงแต่งชนิดหนึ่งเป็นอเนนยังไม่ถึงขั้นอเนนฌานพิสังขารก็เป็นอัปปนาสมาธิ นะ เพราะนั้นมีเรียกว่ามีสมาธิละกันที่ว่า ไม่ คล้ายๆว่าเริ่มจะจากอาการที่เป็นไข้ไม่สบายนี่มาเป็นอาการเฉยๆอาการนิ่งๆเฉยๆก็เรียกว่า อุเบกขาถ้าเป็นเวทนาก็เป็นอุเบกขา เวทนาหรือเป็นอทุกขมสุขคือไม่สุขไม่ทุกข์ละไม่ทุกข์ไปกับไข้ นะ อาจจะยังไม่มีอาจจะยังมีไข้ไม่มีแรงต่อต้านร่างกายมันอ่อนแรงแต่จิตของเราทำได้แล้ว นะถึงระดับสมาธิ ด้านขั้นใดขั้นหนึ่ง ก็เลยปล่อยร่างกายเป็นไปอย่างนั้นจนกระทั่งก็เจริญสติไปเรื่อยๆเรื่อยๆปล่อยร่างกายแล้วเจริญสติดูลมไปเรื่อยๆจนกระทั่ง นะเกิดแสงสว่างวาบก่อนที่จะเกิดแสงสว่างวาบขึ้นมาเนี่ย สมาธิต้องผ่านขั้นสูงสุดซะก่อน ที่เราทำได้ ก็เรียกว่า เห็นเริ่มต้นเดินจนกระทั่งไปถึงจุดยอดแล้วก็ค่อยๆนะคลายลง นะ ลักษณะนั้นก็เรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นทำเป็นธรรมดาสิ่งนั้นล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา แสงสว่างที่มันเกิดวาบหนึ่งพอเราไปถึงสมาธิที่สุดจนกระทั่งมันปล่อยวางได้ปล่อยวางการร่างกายที่แข็งแรงได้ไอ้ที่มันแข็งทื่อได้ จนกระทั่งทรงตัวกับมันแล้วจนกระทั่งผ่อนวางให้ละเอียดปุ๊บพอไปถึงระดับที่สมาธิได้ที่ละเอียดสงบแล้วก็ละเอียดถึงแสงสว่างเกิดวาบ อยู่ที่ว่าจะวาบนานวาบช้าไอ้แสงสว่างนี้อาจจะเป็นปีติอยู่ในระดับขั้นปีติ หรือการปล่อยวางได้ชั่วขณะ จากอารมณ์ภายนอกแล้วเข้ามาสู่ภายในแล้วก็ปล่อยผ่อนวางภายในได้ชั่ว ลัดนิ้วมือเพราะฉะนั้นแสงสว่างก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นเป็นปีติ พอแสวงว่างคือเกิดขึ้นมาเนี่ยจิตก็รู้สึกสบายผ่อนคลายและร่างกายก็คลายออกไปเห็นไหมมันผ่อนวางเพราะสติสมาธิมันเต็ม อยู่กันในเรื่องส่วนของภายในและลมที่ละเอียดแหละ ส่วนที่ว่าจะออกมาภายนอกเนี่ยเพราะว่าอารมณ์มันยังทรงตัวอยู่จากการที่เราปฏิบัติดูลมหายใจแล้วเข้าไปสู่ส่วนละเอียดแล้วเนี่ยจนมันปล่อยวางร่างกายได้ จนกระทั่งก็เข้าสู่ส่วนละเอียดแล้ว นะ จิตก็เลยรู้สึกสบาย นะแสงสว่างเป็นเครื่องชี้ถึงระดับของความละเอียดของจิตที่ผ่อนวางออกจากภายนอก จากที่เราลืมตาดูแสงสว่างมันภายนอกแต่เราหลับตาแล้วมันมืดใช่ไหมมืดแล้วเราก็ทำให้ละเอียดละเอียดละเอียดจนกระทั่งกลมกล่อมจนกระทั่ง นะมัน ถือส่วนไหนก็เรียกว่ากายมนุษย์กับกายทิพย์ ส่วนของความละเอียดเข้าไป เกิดแสงสว่างวับขึ้นมาแสงสว่างเป็น อาจจะวับแบบวับเดียวหรืออาจจะสว่างตลอดเวลา ถ้าสว่างตลอดเวลาเราทรงอารมณ์ดีเนี่ยไอ้ปีติส่วนนี้มันก็ทรงตัวไว้ นะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำอย่างเข้าอย่างรวดเร็วช่วยได้ชั่วขณะเนี่ยพอจิตระดับจิตเนี่ยมันถึงละเอียดถึงเนี่ยแสงสว่างมันวับขึ้นมา ก็เรียกปีติอาจจะขนตัวโยกตัวโคงขนลกขนพองเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดตัวนี้ขึ้นมา เนี่ยมันต้องมีสติสมาธิเนี่ยร่างกายอาการเป็นการแบ่งบ่งให้ถึงความแข็งถึงมาตรฐานของการว่าสติสมาธิเราถึงเนี่ยร่างเราถึงได้มีอาการแข็ง คือเป็นอทุกขมสุข ไม่หือไม่อือไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆทรงตัวอยู่อย่างนั้นก็ติดในสมาธิแล้วก็ในที่สุดแล้วก็ผ่อนวางด้วยปัญญาโลกิยะ กลายเป็น ก็เรียกอะจะเข้าสู่ถ้าเดินสายละเอียดไปเรื่อยๆก็จะเข้าสู่เรื่องของอภิญญาห้า เพราะไม่ได้เอาพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ เพราะยังอยู่ในขั้นของสมถะอยู่ คราวนี้ ต่อมาจิตก็รู้สึกสบายผ่อนคลายร่างกายก็คลายออก เป็นชั่วขณะ ก็เป็นชั่วขณะแหละเห็นเกิดทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่แหละแล้วก็ดับด้วยการข่มทับได้สำเร็จ แต่ถ้าจิตวิมุตตินะเข้าไปถึงระดับวิมุตติก็คือเขาเรียกว่าเจโตวิมุตติเจโตสมาธิ เป็นจิตประภัสสร ถ้าถอยออกมาก็มารับอารมณ์เรื่อง รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเป็นวิถีจิต ไม่ใช่เป็นภวังคจิตหรือจิตประภัสสรมาเป็นวิถีจิตคือจิตที่รับรู้รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ ส่วนหยาบส่วนละเอียดก็ตาม ส่วนอาการขนลุกนี่เป็นตลอดค่ะอาการขนลุกนี่ก็อาจจะเกิดจากถ้าสมมุติว่าเป็นภายนอกเราเป็นไข้ไม่สบาย ในระหว่างที่สติของเราจิตของเราออกมาอยู่ภายนอกแล้วมันยังหนาวหนาวร้อนๆอยู่ก็แสดงว่าเราเป็นไข้ภายนอก แต่ส่วนถ้าสมมุติว่าเราเข้า